คุณผู้ชมค่ะ Satanswer ของเราในวันนี้ค่ะ ยังอยู่กับแขกรับเชิญคนพิเศษที่มีเรื่องราวมากมายที่น่าสนใจนะคะ และตอนนี้ค่ะเรารู้แล้วแหละว่าชีวิตก็ผ่านประสบการณ์มาหลายอย่างนะคะ ที่เป็นทั้งอุปสรรคเป็นทั้งโอกาสนะคะ ในเรื่องของธุรกิจเองแล้วก็เติบโตมาในเรื่องของธุรกิจจานดาวเทียม ตอนนี้มีครอบครัวที่น่ารักนะคะมีลูกสาว
อือฮึ ครับ
แล้วก็มีแฟนคนสวยนะคะ
จ้ะ
ธุรกิจจานดาวเทียมก็เติบโตเป็นของตัวเองนะคะ เป็นร้านทวีธรรมดาวเทียม
อือฮึ ครับผม
แต่อยากจะถามค่ะ ในช่วงที่เราทำดาวเทียมมาช่วงหลังๆเนี้ย
ครับ
พี่แตนได้อะไรจากธุรกิจนี้บ้าง
อือฮึอันดับแรกเนาะได้เพื่อนที่รู้ใจ
อืม
ในวงการธุรกิจนะฮะ
ค่ะ
ที่เราไม่เคยไปตามอำเภอตามอะไรเราต้องเอาไปส่งเขาไปดูแลเขานะฮะเออมันก็เป็นผลดีกับเรา
อา ค่ะ
ถ้าเราขับผ่านแล้วก็จอดเล่นกับเขาได้ถ้ามีปัญหาก็คุยกันได้ใช่ไหมฮะถ้ารถมีปัญหา
อืม นี่เป็นคนชอบคุยอยู่แล้วนี่เพื่อนฝูงเยอะแยะ
<laughs> แล้วก็สุได้เงินด้วยข้อดี
โอ้อันนี้สุดยอด
<laughs> ได้เงินด้วย
<laughs> แน่นอน
ได้เงินด้วยครับผมอือฮึก็มีก็ได้รถได้บ้านได้อะไรขึ้นมานะฮะที่
อะฮะ อืม อืม
ไม่คิดว่าจะซื้อได้
อืม
แต่เราก็ไม่มีเงินนะแต่ว่าเขาให้เครดิตเรา
ค่ะ อะฮะ
นะฮะเขาให้เรากู้แล้วก็กู้เข้าไปก็อยากได้เราก็ซื้อซะอย่างนี้แล้วก็พอผ่อนเอาไม่ใช่ว่ามีเงินสดอะไรเลยนะฮะค่อยๆทำครับผม
อืม อา อา ค่ะ แต่ก็เติบโตขึ้นมาแหละนะคะมีท้รัพย์สิน
ได ครับผม
เป็นส่วนตัวนะคะแต่ทีนี้ในช่วงที่มันเติบโตเองอะเห็นบอกว่าเป็นอุปสรรคที่เราหนักใจเหมือนกันโดยเฉพาะเรื่องของทีมงานหรือว่าคนที่เราไว้ใจตรงนี้อยากเล่าให้ฟังเพื่อเป็นอุทาหรณ์สำหรับเพื่อนช่างคนอื่นๆหน่อยค่ะ
ใช่ อืม ใช่ ใช่ อืม ครับมันก็มีเรามีสองจังหวัดใช่ไหมคือมีกาฬสินธุ์และสารคาม
อา ค่ะ
ก็มีผู้จัดการคนละจังหวัด
อืม
อือฮึกาฬสินธุ์เนี่ยก็ส่วนมากก็ใช้ผู้จัดการเราออกส่ง ออกส่งแล้วนั่งหน้าร้านวันไหนไม่ได้ส่งก็นั่งหน้าร้านแล้วออกส่งลูกค้าทั่วอำเภอทั่วกาฬสินธุ์เรา
อืม ค่ะ ค่ะ
เออแล้วก็ สารคามก็ขายหน้าร้านแล้วติดตั้งไม่ค่อยได้ส่งที่สารคามนะฮะ
ค่ะ อะฮะ
ทีนี้ คือว่าเป็นมือซ้ายมือขวาเราอะแหละสองคนเนี้ย
อือฮึ
ทีนี้ผกผันมาไงไม่รู้เขาออกจากเรา
ฮะ
อ่าฮะ แล้วก็มาเปิดร้านแข่งเราเลย
เอาจริงดิ
ห่างกัน4-5 เมตรเนี่ย
ฮะ
<laughs> แล้วคนหนึ่งอยู่กาฬสินธุ์ก็ออกมาเปิดร้านขายส่งแข่งเราอีก
ค่ะ
ลูกค้าเราเอาไปหมด อ่าอยู่สารคามก็ขายแข่งเราเราติดเท่านี้เขาลดลงมากว่าเรา50 บาท100 บาทขึ้นป้ายหน้าร้านอย่างนั้นเลย
โอ
ก็ทำให้เราโอ้ตายตายตายมือขวามือซ้ายเรามันจะเก่งๆทั้งนั้นเลยมืออาชีพทั้งนั้นเลย
้ อืม ค่ะ
ที่ดูแลร้านเรามาตั้ง4-5 ปีอะนะมาทำอย่างนี้เราเสร็จเลยอะ
ใช่ ในขณะที่ เออในขณะที่เขาอยู่ร้านให้เราเป็นผู้จัดการแล้วทำให้ร้านเราเติบโตลูกค้าเนี่ยเขารู้จักอยู่แล้วด้วย
<laughs> อืม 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 อืมมีเบอร์โทรทุกคน
เออแต่กลับกลายเป็นว่าวันนี้ถ้าพูดกันภาษาบ้านๆธรรมดาคือหักหลัง
ฮะ
ไปเปิดร้านของตัวเองแล้วก็เปิดแบบใกล้กันด้วย
อืม ครับ ใกล้กันห่างกันอยู่สองห้องอ่ะ
และที่สำคัญคือมันมาขายแต่ไอ้ตัดราคากัน
<laughs> ตัดราคาใช่
โอ้โฮ
เราขึ้นป้าย1,990เขาขึ้น1,590
อืม โอ้โฮ
สำหรับโอเคนะ
ดุเดือดเลือดพล่าน <chuckles>
<laughs> เราจะติดยังไงเนี่ย เออแล้วเดินเข้ามาเขาบอกเฮ้ยผมอยู่นี่แล้วผมย้ายมานี่แล้วหันห่างกันสองห้องไงก็ควักได้
อ้อ เหรอ
ลูกค้าจากหน้าร้านเราผมอยู่นี่แล้วอันนั้นไม่ใช่ร้านผมเขาก็บอกอย่างนี้ครับ
จริงเหรอ โอ้โฮพี่แล้วพี่แตนทำไงในโดดคือธุรกิจเนี่ยคือมันเห็นภาพชัดเจนแหละว่าเฮ้ยเขาทำไมทำกับเราแบบนี้แล้วโดยสภาพจิตใจอะพี่แตนคิดยังไงรู้สึกยังไง
แล้วก็ อืม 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 อืมมันเราไม่อยากไปร้านเลยอ่ะ
อืม
มันก็เหมือนเราจะญาติกันไงน้องคนนี้ก็เป็นญาติกันเราไม่อยากไปร้านเลยเราไม่กลัวเห็นหน้าเขาอ่ะเออเราเป็นคนใจดีหรือเปล่าเรากลัวเห็นหน้าเขาเราไม่กล้ามองหน้าเขา
ใช่ อืม ในขณะที่เราเป็นเถ้าแก่เขาด้วยนะแต่กลับกลายเป็นว่า
<laughs> ใช่ครับ ให้ทุกอย่างเลยนะ ให้ทุกอย่างให้อะไรโอ้โหเงินเดือนก็เยอะมาก
อืม ค่ะแต่กลับกลายเป็นว่าเฮ้ยเราจะต้องอายที่จะไปร้านตัวเอง
อืมมีทุกอย่าง อืมเราไม่กล้าไปร้านอ่ะดู <laughs> ว่า
เพราะว่าเหมือนกับว่าเออ
จะไปเจอเขา <laughs> แล้วมันจะเจ็บใจเราไงตอนไปถึงลูกค้าจะเดินเข้าร้านแล้วเขามาควักผมอยู่นี่
ใช่ อืมๆ
<laughs> มันเหนื่อยเรานะ
เออ
เอ๊ะจะทำทำไมวะเออก็เลยเหนื่อยๆ
ค่ะ แล้วพอแบบเจอแบบนั้นแล้วพี่แตนทำไงคะ
ทำให้อืม ก็ มันเป็นญาติๆกันแล้วทีนี้เขาก็ทนแรงเสียดทานไม่ได้เหมือนกัน เขาก็เลยขอย้ายไปอีกที่หนึ่ง เขาไปเปิดที่หนึ่งที่ใหญ่กว่าเดิมเป็นสองห้องเลยใหญ่สุด
ยังไงอะคะคือในความ
เขาออกจากที่เดิมมันห้องเดียวไงเขาจะทำให้ใหญ่สุด
อ๋อ
ในจังหวัดนั้นน่ะเขาไปเปิดเป็นสองห้องขึ้นมาเลยใหญ่มากลงตามเป็นร้อย200-300ชุดวางเต็มร้านดูแล้วเราวางห้าชุด10ชุดใช่ไหมล่ะเพราะร้านใหญ่เราอยู่กาฬสินธุ์
อ๋อ อืม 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 ค่ะ
เราร้านเล็กไปไว้สารคามก็ไปทีละ10ชุดแค่นั้นเองไม่ไว้เยอะเหมือนเขาเขาก็เลยร้านใหญ่สุดทีเนี้ยอยู่นู่นอือฮึเขาก็ลูกค้ามาเยอะมากติดถูกมาก
อืม ค่ะ อืม อืม
อืมแต่ว่าติดถูกมันก็ไม่เหลืออะไรกำไรก็ไม่มีใช่ไหมล่ะเอ่
ใช
อบริการก็ไม่ได้ เขาเรียกไปซ่อมเป็นเดือนเขาไม่ไปให้เขาเขาก็โทรมาหาเราใหม่
อ้อ อ๋อ
ลูกค้าก็กลับมาหาเราไปซ่อม500 300ตามแต่เราจะเอา
เดี๋ยวนะในช่วงที่เขาเอาลูกค้าเราไปเกือบทั้งหมดเนี่ยณตอนนั้นเราต้องหาลูกค้าใหม่เหรอคะหรือจะต้องทำตัวยังไง
อืม อืม อืมลูกค้าก็ยังเดินเข้าร้านเราอยู่
อา
หรือไม่ก็เรามีติ๊กเกอร์ร้านติดอยู่กล่องอยู่แล้วอืมข้อดีของติ๊กเกอร์ร้านนะฮะ
อืม ค่ะ
ให้ติดทุกคนเลยดีเลยทุกร้านเลยนะฮะเขาจะโทรหาเองถ้าตอน
อื มๆ
service หรือญาติเขาจะติดตั้งเพิ่ม
อา
เรามีชื่อแตนดาวเทียมติดไว้เบอร์โทรเขาจะโทรมาเราจะได้ตัวนี้เยอะพอเราติดไปหลายปีแล้ว
อะฮะ อะฮะ
5-6 ปีมันก็เต็มจังหวัดแล้วใช่ไหมล่ะเออมันก็มีผลตรงนี้ด้วยนิดนึงเพราะบางคนอยู่ตามนอกๆเมืองเขาไม่มีเวลาเข้ามา
ค่ะ อืม ใช่ ใช่ๆอ๋อ
ใช่ไหมฮะเขาก็โทรมา เราก็ได้ตัวนี้เป็นตัวเสริมมานิดนึง
อา อ๋อคือเป็นฐานลูกค้าเก่าของเราแหละแล้วเราก็ขายของเราเรื่อยๆมีลูกค้าใหม่บ้างโน่นนี่นั่นก็เติบโตในลักษณะของเราเองในขณะที่บอกว่ามือซ้ายมือขวาเขาออกไปโอ้โฮเติบโตมาก
อืม ใช่ ครับครับ ครับ โอ้เขาขายดี่มาก <laughs> ผมยอดตกปุ๊บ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 
แต เออขายเขาขายดีมาก <chuckles>
<laughs> หนาวเลยอ่ะเออแต่ว่าจะขายถูกไปทำไมใช่ป่ะมันบริการไม่ได้เปลี่ยนบอร์ด
เออใช่
supply ทีก็หมดละเออมันก็ไม่เหลือ
เออ พอเขามาแข่งในลักษณะนี้เองแม้จะร้านใหญ่แม้จะรับยอดรับสินค้ามาทีเยอะๆแต่พอสุดท้ายด้วยกำไรมันบางอะบริการมันไม่ได้สุดท้ายเขาก็ตายจากธุรกิจนี้ไป
อืม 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 อืมตอนนี้หายไปเลยทั้งสองคนเลยนะฮะ
หายไปเลย
ผมไม่ทราบว่าอยู่ไหนผมก็ไม่กล้าถาม
<chuckles> ทำไม
<laughs> ผมกลัวเขามาใหม่
ทำไม
<laughs> แต่ว่าก็ไม่พูดเล่นจริงๆเราในใจเราแหละเราอยากช่วยน้องอยู่
<laughs> อืม
ก็อยากให้เขามาทำเหมือนเดิมแล้วก็มาเอาของเราไปก็ได้เอาของเราไปแล้วไปวิ่งขายของคุณติดตั้งคุณมาเอาไปติดใบหนึ่งวันนี้ตอนจะมาใบที่สองคุณก็จ่ายใบแรกก่อนแล้วกันก็เป็นน้องๆกันอยู่ด้วยกันมา5-6
ค่ะ
ปีละ
อ๋อใช่ไหมมันเหมือนครอบครัวเดียวกันแล้วอะ
แล้วก็สงสารน้องเขาใช่อยู่ด้วยกันกินด้วยกันมานานใช่ไหมฮะแล้วฝีมือเขาเก่งด้วยนะ
อืม อืมทำไม อ้าว
<laughs> เก่งทุกคนด้วยมีแต่มีสุดยอดกับผมเลยผมไม่เก่งเท่าเขาสักคนเลยอ่ะ
นะ อาอ้าวแล้วความรู้สึกเจ็บใจณตรงนั้นมันหายไปแล้วเหรอ
ผมคนไม่เครียดแค้นไม่ได้ซีเรียสกับชีวิตอะไรมาก
อืม
เราเป็นคนธรรมดาธรรมดาอยู่ได้แป๊บเดียวก็ ไม่คิดมากปวดหัวตายอย่างนั้นนะใช่ไหมล่ะ
อืมใช่ไหม
อู้
เราแบกรับความเคียดแค้นไว้ทำไมอย่างเงี้ยเออ
<laughs> โอ้ยอย่าไปเลยอย่าไปทำเลยเหนื่อยเราอยู่ของเราไปเรื่อยๆอยู่กับลูกกับเมียแค่นี้ก็พอละ
อ๋อ อืม ค่ะแต่เหมือนกับว่าวันเนี้ยถ้าสมมุติว่าสองคนนั้นเขาอยากจะกลับมาทำธุรกิจนี้ต่อนะคะและอยากที่จะมาปรึกษามาขอคำแนะนำรวมถึงมายืมเงินเนี่ยพี่แตนพร้อม
อืม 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 อ่า ก็ให้แต่ว่าต้องเอาไปก่อนแล้วเอามาคืนแล้วก็เอาไปใหม่
เออมันต้องมีแบบกติกาเงื่อนไขกันนิดหนึ่ง
เอาจานไปชุดหนึ่งเออชุดหนึ่งแล้วก็ไปติดเสร็จแล้วเอากำไรเอาทุนให้เรากำไรคุณเอาไปก็จะช่วยกันไป
อืม ไม่คิดว่าเขาแบบว่าพอมาแบบนี้เขาอาจจะเติบโตเติบโตแล้วมันแย่งเราอีกเหรอคะ
ก็มันตอนนี้มันไม่เหลืออะไรแล้ว ต่างคนต่างไม่เหลือแล้วมันความเชื่อมั่นของลูกค้าละตอนเนี้ย
อืม ใช
ความเชื่อมั่นของลูกค้าว่าร้านไหนมันน่าทำ
่ อืม
ร้านไหนเป็นมืออาชีพจริงๆ
อื
อันไหนเปิดนาน
ม ใช
ใช่ไหมฮะเปิดมาใหม่เนี่ยกำไรมันน้อยทุกร้านเปิดได้หมดเลยดาวเทียมขึ้นเต็มบ้านเต็มเมืองเลย
่ ใช่ อะฮะ
นะฮะแต่ว่าทำจริงๆมีไหมกี่คนจังหวัดละไม่กี่คนแค่นั้นเองนะ
ถูก อื
นะตามอำเภอเยอะๆเนี่ยก็ทำเล่นๆไป
ม ถูกต้องนะคะ
เออใช่ไหมล่ะฮะ
คำพูดของพี่แตนน่าสนใจค่ะทำจริงๆแล้วอะไม่กี่คนนะคะวันนี้เนี่ยใครก็แล้วแต่ที่อยากที่จะเปิดร้านจานดาวเทียมต้องถามตัวเองก่อนว่าคุณน่ะจะเอาจริงเอาจังแค่ไหนไม่ใช่ว่าเออเห็นคนอื่นขายได้กำไรโน่นนี่นั่นแล้วอยากจะไปเปิดแล้วทำแบบว่าราคาเสียอย่างเงี้ยไม่ได้เด็ดขาดนะคะวันนี้สุดท้ายค่ะอยากให้พี่แตนฝากถึงคุณเพื่อนช่างนิดหนึ่งนะที่อาจจะมีแนวคิดแบบหลายๆอย่างที่
อืม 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 อืม
ตัดราคาก็ดีนะคะที่อยากจะรวยเร็วสำหรับธุรกิจนี้เป็นยังไงบ้าง
<laughs> ครับก็ทุกคนนะฮะก็อยากได้กำไรทุกคน
ค่ะ
อยากขายของที่มาทุกคนสั่งบริษัทละบริษัทจะมาเก็บตังค์
อืม
ก็ต้องขายอ่ะถูกก็ต้องขายแต่จริงๆแล้วมันเป็นผลลบของเราคือเราต้องบริการลูกค้าเป็นปีนะฮะประกันเอาน้อยมันก็ไม่คุ้ม
ค่ะ ใช่ อืม อืม
เราจับราคากันอยู่ไม่ได้สักคน
ค่ะ
นะฮะเราก็ค่อยๆทำค่อยๆปรับราคาขึ้น
อะฮะ
ทำให้เรามีอะไรนะทำฝีมือให้สวยๆเดินกิฟเดินอะไรให้สวยงามให้
ใช่ ใช่
จะเจาะบ้านเขาต้องถามลูกค้าก่อนเจาะตรงนี้ได้ไหมครับอะไรได้ไหมครับทำให้เขาเชื่อมั่นเรา
อืม อืม
เออล้างมือก่อนจับผนังเขาถ้าบ้านใหม่ๆอ่ะนะแต่บ้านตามบ้านเราทุ่งนาไม่เป็นไรอะไรก็ได้
อืมอืม <laughs>
<laughs> ติดใส่ข้อไก่ยังได้เลย
เออ
<laughs> สายไม่ต้องตีกิฟ <laughs> อันนี้ก็ลดไปเลยก็ได้เออให้พิเศษเข้าไป
ค่ะ อืมอ
ครับแล้วก็อืย่าแข่งกันเลยนะ
ม ค่ะ
ก็ทุกคนก็อยากมีกำไรเราอยากได้กำไรมากด้วยไม่ใช่กำไรน้อยเราต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียผมยังได้หาอีกคันหนึ่งอยู่เลย
ใช่ ใช่ เออ
ผมก็จะมีกำไรเพิ่มอยู่นะเนี่ย
นะวันนี้นะคะคุณเพื่อนช่างเองรวมถึงคุณผู้ชมค่ะคงได้เห็นมุมมองดีๆนะคะจากผู้ชายคนนี้ที่มีประสบการณ์มากมายนะคะในเรื่องของความฝันเขาก็ ทำความฝันของเขาเป็นจริงแล้วนะคะแต่ก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะในเรื่องของธุรกิจก็เติบโตในเรื่องของครอบครัวความรักโอ้โหอันนี้น่าอิจฉามากๆเลยทีเดียวนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆพี่แตนที่มาร่วมพูดคุยกันขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
Satanswer วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเราทั้งสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพบอิทพิชิตโชคฮะในทีมศึกกระชับมิตรปี 2 นี้แล้วนะฮะคุณผู้ชมครับผมคงจะต้องเดินทางตระเวนไปทั่วประเทศเลยนะฮะเพื่อที่จะไปท้าเพื่อนช่าง PSI ที่มีสายเลือดชัดล้านร่วมแข่งขันแล้วก็ชิงโชคกับศูนย์ PSI ทั่วประเทศของเราอีกเช่นเดียวกันและแน่นอนว่าฝั่งซ้ายมือของผม import มาจากเกาหลีเลยนะครับสิงห์ยก6ของผมวันนี้พี่ชูอุบลครับวันนี้ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ ครับ
ทรงผม
ครับ
ทรงอะไรครับ
ทรงเกาครับ ทรงเกาครับเกายังไม่เสร็จ
อ้าวเริ่มมีเสียงแซว วันนี้รู้ว่าเป็นไฟที่ต้องสู้กันมันหยดติ่งเลยทีเดียว
ครับครับ
วันนี้เรายืนกันอยู่ที่ไหนครับพี่ชู
อำเภอบุญทลิกครับจังหวัดอุบลราชธานี
ครับ ที่ร้าน
ตู่โทรทัศน์
พี่ตู่เลย
ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับถ้าพร้อมแล้วต่อวิดีโอบกระหว่างตู่โทรทัศน์กับ PSI อุบลราชธานียกที่1เริ่มครับไปแล้วฮะคุณผู้ชมครับโอ้โหมาแล้วคนละหนึ่งครับพี่ชูมาสองพี่ชูมาสองมาสามแล้วอีกอันเดียวของพี่ตู่อีกอันโอ้ยของพี่ตู่เลย
ยังไง high speed
ของเดียวของพี่ชูหมดแล้ว
อ้าวพี่ไม่ได้ high speed
เห็นไหมเห็นไหม ยังอยู่ ยังอยู่ พี่ชูชนะครับผมนี่ แล้วยกนี้ครับคุณผู้ชมครับพี่บุญชูนะฮะสิงห์ยก6ของเรานะอาศัยความฟิตและความเก๋าเกาหลีของเขานะฮะ
ครับ
เอานำไปก่อนแล้ว 1-0 ครับคุณผู้ชมครับขอเวลาเซตแป๊บเดียวมาเจอกันแล้วมาดูกันว่าจะ 2-0 หรือ 1-1 ติดตามจ้ะ ยกที่2ไปฮะ โอ้ดูฮะดูฮะพี่ตู่ไปแล้ว1พี่ชูมาแล้ว2ฮะพี่ตู่มา2เหมือนกันฮะพี่ ชูมา3ยังอีกยังอยู่ยังอยู่อีกลูกหนึ่งอีกลูก ได้ speed เด้ ของพี่ชู
ลงใจแล้ว
ดูฮะเกลี้ยงนะ ของพี่ชูยังเหลืออีก3 เม็ดนะฮะอ๋อเม็ดเดียวนะ คุณผู้ชมครับและตอนนี้ประกาศเลยฮะตู่โทรทัศน์ตามมาแล้วเป็น 1-1 ฮะไม่ยอมให้ชนะกันไง แต่ว่าเหงื่อไหลแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวขอเวลาเซตแป๊บเดียวเจอกันในยกชิงดำ ยก ที่3ไปครับคุณผู้ชมครับดูอันนี้ครับโอ้โหนี่ไม่พี่ตู่มาแล้วหนึ่งฮะมาแล้วสองฮะพี่ชูมาแล้วหนึ่งพี่ตู่มาแล้วเล่น
ไม่
ลงหมดฮะ
ลงหมด
ลงหมด
อย่าที่หลัก
แล้วแกก็สะบัดมือออก
เหรอ กลับไม่ทัน
ในขณะที่พี่ชู เหลือสองคือพี่ตู่ทุ่มทุนสร้างซะขนาดนี้แล้วนะ
ทุ่มเทเลย โอเค
เดี๋ยวปีหน้าถ้ามีนะแมตช์ล้างตาเดี๋ยวพี่ชูกลับมาใหม่
ครับผม
นะฮะหนุ่มเกาหลีของเราเนี่ยไปต่อวีซ่าก่อน <laughs> แล้วปีหน้าจะกลับมาใหม่คุณผู้ชมครับต้องประกาศแล้วนะฮะทางตู่โทรทัศน์นะฮะสามารถแหกโค้งมาปล้นชัยชนะจากเพียในอุบลราชธานีไปได้อย่างสวยสดงดงาม 2-1 พูดถึงตู่โทรทัศน์หน่อยดีกว่าพี่ตู่
ครับผม
ตั้งอยู่ตรงไหนฮะตู่โทรทัศน์ของเราในอำเภอบุญทลิกนี่
อ ยู่ตรง ไปเยื้องธนาคารมาประมาณ100 เมตรครับ
ฮะ
อยู่หน้าอบ11บุญทลิก
หาง่ายเลยเนาะ
ครับหาง่ายอยู่ใจกลางอำเภอเมืองบุญทลิกเลยครับ
แต่ถ้าหาไม่เจอจริงๆเบอร์โทรฮะ
0854918328 ครับ
นะฮะ
แล้วก็เบอร์โทรศัพท์บ้านก็045376146
เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ข้างล่างนี่เลยนะฮะติดต่อพี่ตู่ได้ยินดีให้บริการนะฮะพี่ตู่ฟิตอยู่แล้วไม่เหนื่อยเนาะ
ครับผม โอเคครับ
ไม่เหนื่อยเนาะ
ไม่เหนื่อยครับ
อันนี้แกล้งแตกไปงั้นแหละเหงื่อเนาะมันออกไปงั้นแหละออกให้มันสมจริงไงพี่ชูก็ไม่เหนื่อย
ครับครับ ไม่เหนื่อยครับ
เนาะ ตาเยิ้มๆไปงั้นแหละทำไป
ไม่เหนื่อยครับ
<laughs> นะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเทปหน้านะผมจะไปยืนอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรตามลุ้นกันเองวันนี้เรา3คนจากตู่โทรทัศน์ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาหลังแล้วกัน
โอ้กระเด้าจนผมเสียทรงเลย เอ้าเดี๋ยวนะ